Test หนึ่งสองสามวันนี้ก็จะมาบอกวิธีการตั้งค่าสำหรับเกม Scum นะครับสำหรับตอนกลางคืนสำหรับใครที่ไม่มี Night Vision นะ มันจะใช้วิธีนี้ในการปรับได้ สามารถมองเห็นในตอนกลางคืนแบบปกติเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ให้เราไปที่อันนี้ก่อนนะครับ พับจอไป กดกดปุ่ม Windows กับแท็บนะครับ เพื่อพับจอแล้วก็ไปที่มุมขวานี้ คลิกขวา คลิกซ้ายที่แท็บแล้วก็คลิกขวา NVIDIA Control Panel คลิกไปนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวมันจะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับ เป็นหน้าต่างอันนี้ นี่ เห็นไหม ก็คือมันจะปรับตอนเห็นในเกมได้เลยนะครับ ก็คือก่อนอื่นให้เราปรับไปที่ ให้เราสังเกตไปที่ช่องนี้ก่อนนะครับ Display แล้วก็ Adjust Desktop Color Setting แล้วมาที่ช่อง Gamma นะครับ โอเค เราก็จะปรับขึ้นไปเรื่อยๆ นี่สังเกตว่าเห็นไหม อันเดิมมันจะอยู่ประมาณนี้ นี่ นี่มืด แล้วก็ปรับ Gamma ขึ้นไปที่ประมาณสองนะครับ ผมจะใช้ประมาณสองแต่ถ้าใครใช้สุดก็ได้นะเนี่ย สุด มันก็จะสว่างหน่อย อ่ะเดี๋ยวผมจะลองแบบสุดให้ดูเลยก็ได้ อ่ะ โอเค นี่ สว่างเลย เห็นไหม คือชัดเลยไม่ต้องใช้เลย Night Vision นี่แจ่มเลยครับ เดี๋ยวไปดูแบบปิด เดี๋ยวผมจะลองปิดอีกรอบหนึ่ง มันจะต่างกันแค่ไหน เดี๋ยวไปดูเลย อ่ะ ปิด วิธีการปิดก็ปิดง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวก่อน นี่ สังเกตตรงตรงนี้นะครับ Restore Default กดไปทีนึง ปั๊บ นี่ อ่ะ อันนี้คือแบบเดิมเลย คือมืดๆ ทึบๆ มองยากมาก ถ้ายิ่งเวลาบวกอยู่นี่ ใช้ไม่ได้เลยนะครับ <laughs> ก็คือมองไม่เห็นแน่นอน แต่ถ้าเราลากมันขึ้นปุ๊บ อ่ะเราดูนะ นี่สังเกตช่อง Gamma นะ Gamma ลากขึ้น ไม่ต้องลากอะไรกดคลิกไปเรื่อยๆ คลิกเพิ่มไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสังเกต อันนี้เดิม ขึ้น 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 จนสุดนะครับ อ่า เป็นไง ชัดขึ้นแบบ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามันชัดขึ้น มองเห็นยังกับตอนกลางวันเลย ซึ่งผมก็ใช้วิธีนี้ในตอนเล่น Scum อยู่นะครับ ก็ถือว่า work เลยสำหรับคนไม่มี night หรือว่าเพิ่งเริ่มเล่นนะครับ เพิ่งเริ่มเล่นนี่ตอนกลางคืนนี่จะหัวร้อนมากเลย ก็คือมันจะมืดมาก แล้วมันจะเล่นแล้วหงุดหงิดอ่ะ ยิ่งถ้าเจอคนนี่โห ผู้เล่นใหม่สามารถเอาไปลองใช้ได้นะครับ วิธีนี้ ผมใช้จนเลิกใช้ night ไปแล้วอ่ะ ก็คือมันมองชัดกว่า โอเค ก็ไปลองตั้งค่ากันได้นะครับ ก็มาแนะนำประมาณนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวผมจะหาทริคเล็กๆ น้อยๆมาให้อีกนะครับว่ามันจะช่วยอะไรได้บ้าง